การกระทำคุณงามความดีนี้ มันทำยากมีแต่อุปสรรค โลกนี้ต้องการพลโลกที่ดี เพราะคนดีนั้นเมื่อเกิดมาแล้วนอกจาก ทำให้ตนเองญาติพี่น้องได้อยู่เย็นเป็นสุข การกระทำดีคุณภาพของความดีของคนดีนั้นยังมีส่วนทนุถนอม โลกนี้สังคมนี้ให้สดชื่นยืนนานสงบระงับ ด้วยอานุภาพแห่งความดีของท่าน ดังเช่นพระศาสดาของศาสนาทั้งหลายแม้ท่านจะล้มหายตายไป อานุภาพแห่งคุณงามความดีของท่านก็ยัง ช่วยคุ้มครองโลกอยู่ โลกจึงปรารถนาคนดีแต่โลกนี้ก็เป็นแดนอุบัติการของบุญและบาป เป็นสนามทดลองกิเลสและคุณธรรมเป็นที่อุบัติขึ้นของคนดีและคนชั่ว ตลอดอายุขัยของโลกที่มีอยู่จะต้องมีทั้งคนดีคนชั่วสับสนปนเปกันไป ตราบเท่าโลกนี้จะสูญสลายไปจากสุริยะจักรวาล คนดีนั้นนอกจากจะหายากแล้วก็ยังเกิดขึ้นมาได้ยากเจริญได้ยาก เพราะการทำดีมันทำยากจะต้องมีอุปสรรคนานาประการ คล้ายๆกับธรรมชาติต้องการจะทดสอบ ให้บุคคลคนนั้นต้องแข็งแกร่งต้องอดทน เพื่อวันข้างหน้าจะได้ทำประโยชน์อันใหญ่หลวงแก่ตนเองแก่ ประเทศชาติแก่สังคมแก่บ้านเมืองแก่โลกคนอ่อนแอทำไม่ได้ เพราะนั้นการทำดีจึงมีอุปสรรคนานาประการประดังประเดกันเข้ามา ยิ่งไปกว่านั้นขอบอกให้ท่านทั้งหลายได้ทราบล่วงหน้าไว้ด้วยว่าการทำดีนี้ ท่านอาจจะ ได้ประสบผ่านพบเคราะห์กรรมการสูญเสียการพลัดพรากกระทบกระเทือนทางจิตใจอย่างใหญ่หลวง ซึ่งในขณะที่เราอยู่บ้านอยู่เรือนหรือเรามัวประมาท ไม่สนใจในเรื่องที่จะทำคุณงามความดี สิ่งเหล่านั้นก็ยังไม่เกิดขึ้นแต่พอเราตั้งหน้าตั้งตาตั้งอกตั้งใจกระทำคุณงามความดี ปัญหาเกิดขึ้นมาทำบุญทางบ้านเกิดอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุเกิดล้มหายตายไปเกิดสูญเสียเกิดสิ่งของถูกลักถูกฉก รถราถูกชนถูกคว่ำญาติสนิท